คุณประยุทธ์อยากจะได้สัมผัสมือกับผู้นำชาติ มหาอำนาจ ในงานประชุมเอเปกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะ นั้นแต่ว่ามีบรรดาผู้คนที่ไม่พอใจการบริหารประเทศของคุณประยุทธ์เนี่ย ก็เตรียมก่อม็อบก่ออะไร คุณประยุทธ์ก็เลยมาพูดว่า ขอให้ทุกคนเห็นแก่ประเทศชาติ <laughs> ใครกันแน่วะ ที่ควรเห็นแก่ประเทศชาติ นะครับฮะ <laughs> คือคนนี้เป็นคนที่พูดเห็นแก่ได้มากนะ เขาอยู่มาแล้วแปดปีนะ ประชาชนบอกก็พอเถอะพอเถอะเขาก็ไม่เอากูจะเป็นต่อกูจะไปต่อ นะครับ แล้วพอคนไล่มากๆเขาขอให้ทุกคนเห็นแก่ประเทศชาติ ระหว่างคนทั้งประเทศขอร้องให้คุณประยุทธ์เห็นแก่ประเทศชาติกับคุณประยุทธ์คนเดียวขอร้องให้คนทั้งประเทศเห็นแก่ประเทศชาติ คุณว่าคุณควรจะเชื่อใคร ใช่ไหมครับ นะ คุณประยุทธ์บอกว่าเขาจำเป็นต้องบริหารประเทศต่อคนเดียวนะแต่ขณะที่คนทั้งประเทศบอกพอแล้วเนี่ย เราควรจะเชื่อใคร นะ ผมก็เลยหันไปดูเห็นข่าวไปเลย เอาไปตั้งเป็นหัวข้อนะว่าใครกันแน่ครับวันนี้ที่ควรเห็นแก่ประเทศชาตินะครับผมว่าท่านนั่นแหละครับนะ ควรจะเห็นแก่ประเทศชาติพอเถอะนะ พอได้แล้ว นะครับวันนี้ผู้คนก็ออกมาขับไล่ไถส่งต่อต้านขนาดนี้นะครับ ใช่ไหมคุณยังไม่รู้สึกรู้สาเลยนะ คุณยังกล้าพูดคำว่าขอให้เห็นแก่ประเทศชาติแล้วครับ กูเกิดมากูไม่เคยเจอใครหน้าด้านขนาดนี้นะนะนี่ผมไม่ได้ว่านะผมไม่ได้เดี๋ยวแม่งฟ้องกูอีกนะครับผมก็พูดให้ฟังให้เห็นว่าเออวันนี้ครับนะเพราะเราเห็นท่านพูดอะไรบางทีนะเฮ้ย ท่านเคยส่องกระจกป่ะ นะครับแล้วเคยคุยกับกระจกป่ะ นะพอพูดอะไรนี่เฮ้ยทำไมเห็นแก่ตัวอย่างนี้วะ นะครับนะทำไม เอาแต่ใจตัวเองขนาดนี้ ทำไมช่างด้านได้ขนาดนี้ไม่เข้าใจ นะผมก็เลยนะเป็นที่มาหัวข้อวันนี้นะพี่น้อง ผมก็ไม่รู้จะว่าไงนะก็แค่ตั้งหัวข้อไว้ให้เป็นประเด็นนะ แล้วก็โยงไปสู่ เรื่องราว ในค่ำวันนี้นะ ช่วงนี้ผมมีภารกิจหลายอย่างพอสมควรครับที่ ทั้งงานราชงานหลวงงานส่วนตัว งานไปช่วยผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับงานเก็บข้อมูล นะครับ แล้วก็มีทั้งงานฝากทำแล้วก็มีกิจกรรมส่วนตัวเองนะครับโอ้ก็ ยุ่งพอสมควรครับ นะแต่ก็มีข้อมูลหลายอย่างที่อยากมาคุยกับพวกเราเนี่ยในค่ำคืนนี้นะ มันมีเยอะมากเลยนะครับ นะ เอาเรื่องอะไรก่อนดีวะนะวันนี้ อ่า ก็เป็นว่านะครับนะ ประเทศเราเนี่ยนะ แม่งโคตรมีกรรมเลยนะ ผมรู้สึกเสียดายโอกาสประเทศไทยมากแปดปีนี่นะ นะครับ นะแปดปีนี่นะโอ้โหเราสูญเสียอะไรไปเยอะมากเลยพี่น้องเลย ประเทศเรานี่นะเคยล้ำหน้านะประเทศเพื่อนบ้านนี่ไปไกลมากเลยนะ แต่ในยุคแปดปีนี่นะตั้งแต่คุณประยุทธ์มาครองอำนาจนี่นะ ประเทศเราถอยหลัง นะครับ เราถูกเขาทิ้งไปไกลมากเลยนะ นะในเรื่องไม่ว่าจะเรื่องกีฬาเรื่องอะไรต่างๆนานานะเราล้าหลังมากผมเห็นเวียดนามประกาศจะไปฟุตบอลโลก นะครับ ผมดูแววแล้วน่าจะเป็นไปได้มากกว่า แต่ของเรานี่ยังวนอยู่ในอ่างนะ ฟุตบอลทีมชาติเราก็ยัง วนกันอยู่ในอ่าง ไม่มีแบบไม่มีแผนไม่มีการวางรากฐาน นะไม่มีแผนระยะสั้นและระยะกลางระยะยาวนะแล้วจะไปบอลโลกได้ยังไงวะ นะครับนั้นฟุตบอลนี่เป็นกีฬาที่เป็นขวัญใจมหาชนนะ นะเรา ก็เล่นกัน กองกองแกงแกงนะครับ นะ นะแล้วก็ วันนี้ถ้าเรื่องฟุตบอลโลกนะ ไม่รู้คนไทยจะได้ดูหรือเปล่า นะ สำหรับผมนะ ถ้าเราจะต้องเสียเงินถึง หนึ่งพันหกร้อย ล้านเนี่ย เพื่อจะได้ให้คนไทยดูบอลโลกนะ ผมไม่อยากดู มันไม่มีความจำเป็น นะครับ นะมันมีความจำเป็นเลยนะครับที่เราต้องเสียเงินมหาศาลขนาดนี้นะ เป็นพันล้านเนี่ย ครับพันสี่ร้อยล้านนะไอ้พันหกร้อยล้านใช่ไหมครับมันโคตรเยอะเลยนะพี่น้อง นะวันนี้เรา ผมนึกถึงนะพี่น้องที่ประสบภัย ธรรมชาตินะแล้วก็ รัฐบาลต้องมานั่งเรี่ยราย เพื่อจะเอาเงินไปเยียวยา มีประชาชนได้รับ ความเสียหายจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ วันนี้ก็ยังไม่ได้รับการเยียวยา นะแต่วันนี้เรากำลังจะเอาเงินก้อนมหาศาลนะ นะเพื่อที่จะไปจ่ายให้กับฝรั่งมังค่า นะเพื่อให้คนไทยได้ชมบอลโลก ทั้งที่ประเทศไทยก็ไม่ได้มีส่วนอะไรกับเขาเลย เพราะเราตกรอบ ใช่ไหมประเทศเราไม่ได้เข้าไปแข่งขันเลยนะเราจะไปดูทำไม นะผมขอค้านนะครับ นะ ผมขอค้านนะ ถึงแม้ว่าจะมีเอกชนมาช่วยกันลงขันก็ตามนะ แต่เงินนั้นก็คือเงินของประเทศไทยนะ ที่เราจะต้องสูญเสียออกไปนะ นะเงินตรงนี้นะครับนะ มันควรจะเอามาทำประโยชน์ให้กับประเทศเรา ไม่ใช่เอามาจ่ายเพื่อความบันเทิงนะไอ้การดูบอลโลกเนี่ยผมว่าไม่ได้ดูก็ไม่ตายนะ แต่มีประชาชนอีกมากมายที่กำลังจะอดตาย นะครับ ดังนั้นถ้าเราจะต้องจ่ายเงินมากขนาดนี้ไม่ต้องไปดูมันหรอก เออ นะ ยิ่งต้องเอายอดเงินภาษีไปจ่ายนะอย่าลืมนะคนหกสิบเจ็ดล้านคนผมเชื่อไม่ได้ดูทุกคนแล้ว ถ้าคนไทยทั้งประเทศเรียกร้องโอเคเอายอมแต่ถ้า มันมีแค่คนบางกลุ่มนั่นเองครับ ผมถ้าไม่ได้ดูบอลโลกผมก็เฉยๆนะ ไม่รู้ว่าถ้าเกิดมันแข่งมันตรงเวลาเมืองไทยกี่โมงเลย นายต้องโจมตีรัฐบาลไม่ใช่มาบอกว่าไร้สาระที่จะดูบอล ถ้าเกิดต้องเงินอย่างนี้นะก็ ผมก็ไม่ต้องดูหรอก นะ ใช่ไหม มันถ่ายทอดกี่โมง นะ มันถ่ายทอดกี่โมงถ้าเกิดมันถ่ายทอดหลังเที่ยงคืนนี้ผมยิ่งไม่สนใจเลยนะนะ ใช่ไหม เออดูข่าวก็ได้วะใช่ไหมรอฟังข่าวก็พอไม่ต้องไปดูหรอกว่าใครเป็นแชมป์ก็จบแล้ว เวลาถ่ายทอดมันถ่ายทอดประมาณกี่โมง เวลาที่กาตาร์มันถ่ายประเทศไทยกี่โมง ใช่ไหม บางคนอยากดูก็อยากดูนะ แน่นอนอยู่แล้วเพราะคุณมันของฟรีอ่ะใช่ไหมไม่ใช่เงินคุณอ่ะ คุณก็อยากดูเลย อยากดูฟรีใช่ไหม แต่ว่าต้องเอาภาษีไปจ่ายนี่นะ นะ เออ แล้วยิ่งประเทศอื่นเขาจ่ายถูกกว่าเราแล้วเราต้องจ่ายแพงๆเนี่ยมันยิ่งโง่แต่เปิ้ลโง่นะ งั้นอย่าไปดูแม่งเลยนะ อ่าฟีฟ่ามันแสดงเป็นเรื่องเฮ้ยกูไม่ต้องการดูหรอกถ้ามึงโกงราคานี้ไม่ต้องไปดูมัน นะครับอีกไม่กี่วันมันก็จะแข่งแล้วเนี่ย ถ้ามึงไม่ให้กูดูกูก็ไม่จ่ายเงินมึงนะ นะถ้าไงมันก็ต้องแข่งอยู่แล้วยังไงมันก็ต้องถ่ายทอดอยู่แล้วใช่ไหม แล้วถ้ามันถ่ายประเทศเราเนี่ยนะ นะ มันควรจะต้องขายถูกๆเราไม่เอาก็ได้ นะครับเราบอกเราไม่ดูหรอกมันอาจจะอ้าหยวนหยวนให้สิบล้านก็พอใช่ไหม ก็ได้ ผมเวลาเวลาซื้อตั๋วไปเที่ยวนะ บางทีไม่อยากจะไปหรอก สมมติว่าตั๋วเนี่ย ห้าหมื่นนะ ที่ไม่อยากจะไป มาเหลืออีกวันสองวัน ทาง เรือก็โทรมาพี่ ช่วยไปหน่อยดิ ไม่เอาขี้เกียจไป เอานะพี่เหลืออยู่ห้องนึงพอดีเลย ห้อง วี ไอ พี ด้วย ห้าหมื่นเอาให้พี่สามหมื่นพอ เห็นไหมเห็นไหมผมว่ากูไม่อยากไปนะเอาหน้าไปหน่อยนะช่วยหน่อยนะขยันขยอนะไปหน่อยหน้านะ คือกำขี้ดีกว่ากำตดใช่ไหม คือจากมูลค่าห้องเนี่ยนะห้าหมื่นเนี่ยถ้าเกิดผมไม่ไปเนี่ยก็คือศูนย์เลยนะ นะห้องก็ว่างเลยครับ ก็อ้าวสามหมื่นนะช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอาเอาสองหมื่นห้าก็ได้ เห็นไหมคือ ห้าหมื่นนี่ศูนย์อยู่แล้วใช่ไหม แล้วไหนๆจะศูนย์แล้วไอ้สองหมื่นห้าก็เอาแล้วนะผมไปก็ไปวะเนี่ย ดังนั้นเหมือนกันการถ่ายทอดบอลโลกเนี่ยครับ บอลจะแข่งใช่ไหม กูบอกเฮ้ยกูมีเงินอยู่ขนาดนี้จะเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอาแค่นี้ แต่จะให้กูจ่ายมากกว่าประเทศอื่นกูไม่ดู นะครับแล้วคนไทยเนี่ยมันอยากจะดูเฮียมันไม่ยากหรอกดูออนไลน์ก็ได้ นะครับนะ ดูออนไลน์ก็ได้ไม่โถไม่ต้องห่วงสมัยนี้มีมือถือไงก็ดูได้ นะ ไม่ต้องไปตื่นเต้นนะ ผมเชื่อไอ้คนอยากดูไอ้ผีพนันอ่ะมันหาดูกันได้แหละจริงไหมโธ่ ดังนั้นวันนี้บอกไปเลยฟีฟ่าไอ้สัตว์กูจ่ายให้ได้เต็มที่ร้อยล้าน ถ้าเกินอย่างนี้กูไม่เอาละ last call ใช่ไหมไม่ใช่แม่งไปเสลอไปโอ้ยทำกระดีกระดาอยากดูโถ่เอ้ยคนไทยนะ บอกไปเลยว่าถ้ากูจะต้องจ่ายเงินให้มึงเยอะกว่านี้กูไม่ดูหรอก เพราะประเทศกูไม่ได้เข้ารอบไอ้ชิบหาย ใช่ไหม ถึงเจ้าสัวจะจ่ายก็ช่างแต่ว่าเงินประเทศเราก็ต้องสูญเสียเงินตาต่างประเทศนะครับ เออ ไอ้คนอยากดูยิงมันมีปัญญาดูอยู่แล้วล่ะ ดูออนไลน์ก็ได้ ดูออนไลน์ไม่ไม่ภาคไทยเมื่อจ่อยากด้วยเหรอวะ ดูไอ้ดิ อยากดูจนตัวสั่นเลอะเทอะไร้สาระ ต้องเจรจาให้เป็นไอ้โอเคนะวันนี้ประเทศไทยกำลังมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ รัฐบาลก็ไม่ค่อยมีเสถียรภาพเงินก็ไม่มีเนี่ย นะ ก็อยากให้ประชาชนได้ดูแต่ถ้าฟีฟ่าไม่สนับสนุนก็ไม่เป็นไรดูก็ได้ เรามีงบแค่ร้อยล้าน จะเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะไม่เอาก็ไม่ดูเดี๋ยวก็ให้ประชาชนไปหาดูออนไลน์เอาเลยกัน